อาพัชพัช
อะนันตปัดชะเย
เราต้องอนันตปัจชเยกับเพลงกีฬามากกว่านี้ฮะ เพราะว่า APT ที่ว่ามันตอนนี้มีเพลงกีฬาเกี่ยวกับสาวสวยเกี่ยวกับปล้นแบงค์ที่มันยิ่งกว่า ChaMP จัดไป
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 พี่น้องครับ ChaMP นี่งงมากนะฮะกับคอมเมนต์เหล่านี้ในโชว์ล่าสุดเนี่ยคือหลายคนเนี่ยคิดว่า ChaMP จัดไปหายไปไหนไม่ได้หายเลยนะแต่ละสัปดาห์นี่ก็จะมีโชว์แต่เคยมีคนวงในบอกว่าคอนเทนต์ที่ดีปราศจากเรื่อง dark ความรุนแรงโชว์ที่เป็นประโยชน์ต่อโลกมากๆเนี่ยมักจะโดนปิดการมองเห็นถูกลดยอดไลค์ขนาดหลายคนเนี่ยที่ทั้งไลค์แชร์ sub กระดิ่งเวลาช่อง ChaMP จัดไปลงโชว์ใหม่ก็ไม่มีการแจ้งเตือนนะฮะดังนั้นขอฝากอีกครั้งครับทุกช่องทางของ ChaMP จัดไป is here พี่น้องครับช่องหลักในการติดตาม ChaMP จัดไปใจเจอลีอยู่ที่นี่ฝากไลค์แชร์ subscribe และดิ่งบนด้วย crush ใครติดตามช่อง ChaMP จัดไปรุ่ง and รวยกว่าเดิม sure พี่น้องฮะ เราพยายามจะมีโชว์สัปดาห์ละ3ครั้งไม่จันทร์พุธศุกร์ก็อังคารพฤหัสเสาร์ขึ้นอยู่กับ situations รอบตัวเรานะฮะดังนั้น แหมโดยเฉพาะโชว์ล่าสุดนี่กระแสดีมากก็ฝากไลค์แชร์ส่งไลน์ช่วยกันแชร์หน่อยแล้วกันครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับการเตือนไม่มีอะไรเตือนถ้าระบบไม่เตือนก็ช่วยมาเยือนช่องชจป CJP แจมจัดไปชโย ซึ่งโชว์ล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับศัลยกรรมแล้วก็บาร์เซโลนาบุกยำมาดริดนี่ขอบคุณนะฮะทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณรูป Portrait of Will จัดไปโดยสุดยอดศิลปินไทยใครยังไม่ได้ชมก็เชิญฮะบาซ่าสวยกว่ามาดริดเพราะไม่พึ่งมีดศัลยกรรม อ่ะวันนี้มันกับเพลงดังต้มยำกีฬากันต่อฮะช็อตเด็ดเชียร์กีฬา in the West เนี่ยคือเขาจะนำจังหวะเพลงมันมายำกับกีฬายึดทำนองแต่เปลี่ยนเนื้อร้องอย่างเพลง No Limit เนี่ย แฟนแมนซีแค่ใส่ชื่อนักเตะ2คนก็คือยาย่าแล้วก็โคโลตูเร่กลายเป็นเพลงยายาที่ดังอลังมาก
จัดไป จัดไป
เป็น ยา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 ทูเรโคโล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 นี่แหละฮะกลายเป็นเพลงยายาที่ดังอลังมาก แต่ตอนนี้มีเพลงปล้นคนรวย ปล้นธนาคารลาก่อนคนสวยที่ดังยิ่งกว่า ใครที่ได้ชมซีรีส์ La Casa de Papel Money Heist เนี่ย ก็จะได้ยินเพลงชื่อ Bella Ciao ฮะ Una mattina mi sono sotto Oh Bella Ciao Bella Ciao Bella Ciao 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 เนี่ยนะฮะ ความหมายสั้นๆก็คือเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาลาก่อนคนสวย เริ่มแรกเนี่ยเป็นเพลงประท้วงนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานสาวร้องปลุกใจกันในยุคที่โดนผู้ชายกดขี่ทางเพศ แล้วก็ใช้แรงงานพวกเธอในนาอย่างไร้ความปราณี ภายหลังเพลงเบลลาชาวเนี่ยถูกนำมาใช้เวลาต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและอิสรภาพก็จะร้องเพลงนี้ปลุกใจ LiverpooL จัดไปนำทำนองเปลี่ยนเนื้อร้องให้กับลุยส์ ดิอาซปีกซ้ายของนกแดง
They call him Lucho. He came from Porto. He came to score, came to score, came to score, score, score. Luis Diaz, he's from Caracas, and he plays for LiverpooL.
ซึ่งถ้าเกิดเป็นไทยเนี่ยก็จะร้องประมาณว่าชื่อเล่นคือลูโช เข้ามาจากปอร์โต จัดไปสกอร์จัดไปสกอร์จัดไปสกอร์สกอร์สกอร์ลุยส์ดิอาสเกิดที่บารันคาสวันนี้เล่นให้ LiverpooL ลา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 ประมาณนี้ฮะ ก็อยากเห็นคนไทยนำไอเดียแบบนี้มาเล่นกันนะ เพราะว่าหลังจากเห็นคนไทยนำท่อนอะนันตะ ปัดชะเยไป mix กับ APT ของโรเซ่นี่ใช้ได้เลยนะ
You gotta do is just meet me at the
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
ทีมกีฬาไทยคุณควรจะเน้นเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะฮะ แต่พี่น้องฮะ ความอันตรายเนี่ยที่เรายกย่องบูชาทีมกีฬา นักกีฬา คนดังจนเกินไปจนทำให้หลายสังคมมีปัญหานะฮะ เราจะเห็นเลยว่านักการเมืองนักธุรกิจ นักร้อง คนเก่งคนดังคนรวยเนี่ยได้ทำอะไรผิดๆล่วงละเมิดทางเพศหลังๆ มันไม่ใช่เทาๆแล้วนะ มันดำเลย ฉะนั้น ต้องแยกสติให้ออกนะฮะ ว่า เชียร์ใครได้แต่อย่าหลงฮะ ซึ่ง เรื่องนี้แหละฮะไม่มีใครจะพูดได้ดีกว่านักเตะเบอร์หนึ่งของบาร์ซ่าที่ไม่ใช่เมสซี่
ส
ที่ได้เปิดใจในช่องแชมป์จัดไปนะครับ ตอนใครคือ The Icon ตัวจริง สิ่งที่สตาร์ดังไม่กล้าพูดนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้ แล้วก็พี่น้องเสาร์อาทิตย์นี้ มีหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ชมฮะ เป็นปัญหาที่เราทุกคนบ่น เป็นหนังที่อาจจะเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นสวรรค์เมืองยิ้ม หรือนรกสิ้นคนดีเข้าไปชมได้นะครับใน Facebook ของแชมป์จัดไป แล้วชมแล้วถ้าคิดว่าเห็นด้วยกด 1 ถ้าคิดว่า เอ้ย เปิดไปเลย กด 4 แล้ววีคหน้าแชมป์จัดไปจะมาเผยเคล็ดลับว่าทำไมไม่ควรจะมีทีมรักก่อน 30 กว่า แล้วทำไมไม่ผิดเลยที่จะเปลี่ยนทีมรักไปเรื่อยๆ ขนาดอเล็กซ์เฟอร์กูสันยังเห็นด้วย วีคหน้าแซบสุดใจ อยากถามอยากคุยเรื่องอะไร แชมป์จัดไป is here สู้